ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้าภาคทวีปมัชฉิม ตอนที่ 393 ส่วนลึกของหอดาวตก มีเรือนกรรมฐานที่สงบวิเวกแห่งหนึ่ง ห้องกรรมฐานทั้งหมดในเรือนนี้จัดสร้างขึ้นโดยผู้อาวุโสกิตติมศักดิ์ของหอดาวตก และมีเพียงผู้อาวุโสจึงมีคุณสมบัติฝึกญาณในเรือนนี้ พลังงานของที่นี่มีความหนาแน่นสูงสุดในอาณาจักรดาว โดยปกติแล้วผู้อาวุโสส่วนใหญ่จะรวมตัวกันอยู่ที่นี่ เพื่อทำการแข่งขันกัน พิสูจน์ว่าใครรุดหน้ามากกว่าใคร และในขณะนี้ก็ยังคงมีผู้อาวุโสบางคนกำลังพิสูจน์ความรุดหน้าอยู่บนลานว่างนั้น รวมไปถึงบางคนก็ต่างพูดคุยกันด้วยความสนุกสนาน บรรยากาศที่สนุกสนานแบบนี้กลับอยู่ได้ไม่นาน ก็ถูกเสียงระเบิดบางอย่างทำให้พวกเขาเหล่านี้ต้องตกใจและมองไปยังทิศทางนั้นทั้งหมด หลังจากมองไปก็พบว่าห้องกรรมฐานแห่งหนึ่งกลับเกิดการระเบิดขึ้น และมีร่างสีทองร่างหนึ่งกำลังปรากฏตัวออกมา นี่คือพอเห็นหนึ่งฉากนี้ผู้อาวุโสหลายคนก็ถึงกับตกใจ การปรากฏเสียงระเบิดขึ้นนั้น ห้องกรรมฐานที่แข็งแรงมากถึงกับแตกทลาย จากนั้นภายใต้ความตกใจของพวกเขา มนุษย์ยักษ์ร่างสีทองสูงเกือบ 80 ฟุต ก็เดินออกมา จากห้องกรรมฐานที่ถูกระเบิดก่อนหน้านี้ และกู่ร้องดังกระหึ่มทันใดนั้นคลื่นเสียงสุดสยองเสมือนจริง ก็แปรเปลี่ยนกลายเป็นพายุสาดซัดไปทั่วคลื่นเสียงนั้นนับว่ารุนแรงมาก แพร่กระจายไปทุกซอกทุกมุมของหอดาวตก ผู้อาวุโสบางคนที่อยู่ในระยะใกล้ ถึงกับโดนพลังคลื่นเสียงดังกล่าวนั้นกระแทกกระเด็นไป นี่คืออะไรกัน รู้สึกถึงพานุภาพชวนหน้าหวาดกลัวของมนุษย์ยักษ์สีทองนั้น ผู้อาวุโสแทบทุกคนนั้น ก็ต่างมีใบหน้าเคร่งขรึม จากบนล่างมนุษย์ยักษ์ พวกเขาสัมผัสได้เลยว่ากลิ่นอายอันตรายสุดขีดกำลังแผ่ออกมาจากเจ้านั่น เหมือนกับว่าเจ้าหมอนี่แค่ขวดหมัดขวดเดียว พวกเขาก็จะกลายเป็นเนื้อสับทันที พอรู้สึกถึงความสยดสยอง ผู้อาวุโสหลายคนก็เริ่มมีความหวาดกลัว ในบรรดาพวกเขาทั้งหมดตรงนี้ พลังฝีมืออ่อนสุดก็ระดับเซียนพยุทธแข็งแกร่งสุดก็เซียนพยุทธ8ดาวหรือกระทั่ง9ดาว แต่ต่อให้เป็นพวกเขาเผชิญหน้ากับมนุษย์ยักษ์สีทองนั้นยังรู้สึกหวาดกลัวอย่างมาก แต่ว่ายังโชคดีที่ผู้อาวุโสเหล่านี้นับว่ามีประสบการณ์การต่อสู้เป็นอย่างมาก หลังจากที่พวกเขานั้นตั้งสติได้แล้ว พวกเขาก็แยกย้ายทำการปิดล้อมร่างสีทองเอาไว้ ถ้าร่างสีทองนั้นเกิดการเคลื่อนไหวขึ้นมา พวกเขาจะรุมสังหารทันที ฮ่าฮ่า นี่ก็คือร่างอมฤตกะมัง มีจุดที่โดดเด่นดังคาด ขนาดบรรดาผู้อาวุโสตาเตรียมประจันหน้า เงาร่างสายหนึ่งก็ปรากฏ สุดท้ายยืนกลางฟ้า คนผู้นี้ก็คือเหยาเฉินและพวกชัยริน ที่พอได้ยินเสียงระเบิดนั้นก็รีบมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น พอเห็นว่าเหยาเฉินนั้นปรากฏตัว ผู้อาวุโสเหล่านั้นก็รีบทำความเคารพ มีผู้อาวุโสคนหนึ่งพูดขึ้นว่า ท่านประมุขนี่คืออะไรกัน ฮ่าฮ่าเสี่ยวเหยียนไงล่ะเยาเฉินพูดขึ้นพอได้ฟังแบบนั้นทุกคนเองก็ตกใจมนุษย์สีทองร่างนั้นพวกเขาจินตนาการไม่ออกว่าคือเสี่ยวเหยียนได้ยังไงรูปร่างก็ไม่เหมือนหน้าตาก็ไม่ใช่ฮ่าฮ่าท่ามกลางความสงสัยมากมายมนุษย์ยักษ์นั้นก็หัวเราะหลังจากนั้นผ่านไปประมาณ10 กว่าวิร่างก็กลับมาเป็นร่างของเสี่ยวเหยียนแบบเดิมหลังจากเสี่ยวเหยียนคืนสภาพแล้วรอบนี้เสี่ยวเหยียนดีกว่ารอบอื่นตรงที่ว่าเขาไม่กระอักเลือดออกมามีเพียงแค่ไอเท่านั้นนี่น่าจะเป็นผลข้างเคียงจากการใช้ร่างอมฤตเสียดายที่ร่างที่ข้าแปลงออกมาสูงแค่70ฟุตเท่านั้นยังห่างจาก99ฟุตอีกไม่น้อยเสี่ยวเหยียนพูดขึ้นเจ้าอย่าโลภมากไปหน่อยเลยถ้าไม่เพราะร่างกายเจ้าผ่านการเคี่ยวกรรมจากโอสถและของวิเศษฟ้าดินมากมายต่อให้มอบเวลาแก่เจ้าครึ่งปีก็ยากจะมาถึงระดับนี้ได้เยาเฉินพูดขึ้นเสี่ยวเหยียนเองก็ได้แต่หัวเราะเขารู้ดีตนเองพัฒนาได้ไวมากแล้วเหตุที่แปลงร่างออกมาได้แค่70ฟุตนั้นเพราะข้อจำกัดทางร่างกายหากเขาได้ของวิเศษฟ้าดินที่สามารถทำให้ร่างกายแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นไม่แน่อาจแปลงได้ถึง99ฟุตก็ได้ถึงตอนนั้นเสี่ยวเหยียนมั่นใจว่าร่างมหึมาของเขาสามารถกำจัดระดับเซียนพยุทธคนหนึ่งด้วยหมัดหนึ่งได้หลังจากการฝึกฝนช่วงหนึ่งฝีมือรุดหน้าขึ้นเล็กน้อยแดนอันธการหมาข่วงแม้สุ่มเสี่ยงแต่ในนั้นมีของวิเศษฟ้าดินมากมายที่หาได้ยากมากในโลกภายนอก การเดินทางครั้งนี้ถ้าโชคดีอาจจะไปถึงระดับเซียนพยุทธ9ดาว และฝึกฝนร่างอมฤตสำเร็จก่อนจะได้รับไม้โบราณโพธิก็เป็นได้ เสี่ยวเหยียนพูดกับตัวเองตอนนี้เขาต้องเร่งพัฒนาฝีมือตนเองแล้ว ข่าวกองได้รับการยืนยันแล้ว ไม้โบราณโพธิถือกำเนิดขึ้นมาจริงเยาเฉินพูดขึ้นโอ้เสี่ยวเหยียนได้ยินแบบนั้นก็ตื่นเต้น ตามด้วยพยักหน้า เมื่อเป็นแบบนั้นคิดว่ากลุ่มอิทธิพลมากมายที่ใจเย็นอยู่นานก็น่าจะเริ่มเคลื่อนไหวกันแล้วข่าวนี้เจ้าพาคนมุ่งหน้าแดนอันธการหมาห่วงก่อนบนตัวเจ้ามีสารหยกที่ข้ามอบให้ถ้าประสบปัญหาที่แก้ไม่ตกก็บีบมันให้แตกข้าจะไปหาทันทีเยาเฉินบอก ไม้โบราณโพธิเป็นที่สนใจของผู้คนมากคิดว่าพวกเผ่าพันธุ์บรรพกาลทั้งหลายก็น่าจะออกโรงเหมือนกันดังนั้นการจะได้จิตโพธิมาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเสี่ยวเหยียนเองก็รู้เรื่องนี้เขาเตรียมใจไว้ตั้งแต่แรกแล้วเขาจึงไม่รู้สึกแปลกใจมากนักหอดาวตกจำเป็นต้องมีข้านั่งประจำการฉะนั้นเส้นทางข้างหน้า เจ้าต้องพึ่งพาตนเองถ้าเข้าสู่ส่วนลึกของแดนบรรพกาลหมาข่วงแล้วก็ฉีกม้วนอักษรนี้อย่างไรเมื่ออยู่ที่นั่นด้วยพลังฝีมือเจ้าน่าจะค่อนข้างร่อแหลมพอสมควร เยาเฉินตบไหล่เสี่ยวเหยียนพร้อมพูดว่าภารกิจครั้งนี้สำคัญต่อเจ้ามากดังนั้นจงทำให้เต็มที่ เดินทางเมื่อไหร่เสี่ยวเหยียนถามขึ้นอีกครั้ง ยิ่งเร็วยิ่งดี ช่วงที่เจ้าเก็บตัวมีกลุ่มอิทธิพล เข้าสู่แดนบรรพกาลหมาข่วงไม่น้อยแล้วเหยาเฉินบอก เสี่ยวเหยียนได้ยินแบบนั้นก็พูดว่า เช่นนั้นก็ตอนนี้เลยแล้วกัน เสี่ยวเหยียนทำอะไรนั้นทำรวดเร็ว เมื่อตัดสินใจได้แล้ว เขาเองก็ไม่รอช้า พร้อมจะมุ่งหน้าไปยังทิศตะวันออกเฉียงเหนือทวีปมัชฌิมทันที และการเดินทางครั้งนี้ เขาเองก็มีผู้ติดตามทั้งหมด 4 คน ได้แก่ชัยหลิน เซียวเอี้ยเซียน ชิงหลิง และผู้อาวุโสระดับเซียนพยุทธขั้นสุดคนหนึ่ง ส่วนเซียนพยุทธเทียนหัวตอนนี้ เนื่องจากว่าเขาทำการฝึกวิชาอยู่ ก็เลยไม่ได้ติดตามไปด้วย ใน 4 คนนี้พลังต่อสู้ชัยหลินและเซียวเอี้ยเซียน นับว่าอยู่ในระดับเซียนพยุทธ8ดาว รวมพลังกันขึ้นมา สามารถต่อสู้กับระดับเซียนพยุทธขั้นสุดได้สบาย ส่วนชิงหลิง มีเนตรงูเขียว3บูผา พลังต่อสู้นับว่าแข็งแกร่ง บวกกับว่านางสามารถควบคุมเหล่าบรรดาสัตว์อสูรประเภทงูได้ทั้งหมด ดังนั้นความสำคัญของนางต่อภารกิจนี้นับว่าสำคัญมาก กองกำลังนี้จำนวนคนไม่มากแต่ค่อนข้างแข็งแกร่ง หลายคนรวมแรงประสานใจ ขอเพียงไม่พบผ่านคู่ต่อสู้ฝีมือฉกาจทุกอย่างล้วนไม่นับว่ายากลำบากเกินไป แดนบรรพกาลหมาข่วงตั้งอยู่ด้านนอกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือของทวีปมัชฌิม ห่างจากหอดาวตกค่อนข้างไกล ดังนั้นต่อให้พวกเสี่ยวเหยียนสำแดงความเร็วเต็มพิกัด อีกทั้งระหว่างนั้นยังเปลี่ยนมาเดินทางผ่านรูหนอนหลายครั้ง แต่ขณะรุดถึงสุดเขตของตะวันออกเฉียงเหนือ เวลาก็ผ่านไปตั้ง6วันแล้ว ระหว่างที่เสี่ยวเหยียนเดินทางนั้นด้วยความเร่งรีบ เสี่ยวเหยียนก็เจอกับเหล่าบรรดาผู้คนตามรายทางมากมาย ชัดเจนว่าจุดหมายปลายทางของพวกเขาก็น่าจะเหมือนกับพวกเสี่ยวเหยียน ก็คือดินแดนบรรพกาลหมาข่วง นี่ทำให้เสี่ยวเหยียนต้องถอนหายใจออกมาแรงๆ สาเหตุก็เป็นเพราะว่าความเย้ายวนใจของไม้โบราณโพธิสามารถทำให้ผู้แก่งกล้ามากมายหน้ามืดตามัวจนลืมไปว่าดินแดนบรรพกาลหมาข่วงนั้นเป็นดินแดนต้องห้ามสำหรับมนุษย์ เมืองหมาข่วงคือเมืองของมนุษย์ที่อยู่ใกล้กับดินแดนบรรพกาลหมาข่วงมากที่สุด แต่ปกติแล้วในเมืองนี้มีคนอาศัยอยู่น้อยมาก เพราะเนื่องจากชื่อเสียงความโหดของดินแดนผืนนี้ จึงแทบไม่มีใครอยากมาที่นี่ทำให้ในเมืองนั้นค่อนข้างซบเซากิจการก็ไม่รุ่งเรือง แต่ทว่าตอนนี้แตกต่างออกไปสิ้นเชิง เพราะเนื่องจากการปรากฏของไม้โบราณโพธิทำให้เหล่าบรรดากลุ่มอิทธิพลและคนส่วนใหญ่นั้น มายังเมืองแห่งนี้จากเมืองที่ซบเซาก็กลายเป็นเมืองที่รุ่งโรจน์ขึ้นมาในชั่วพริบตาเดียว ขนาดเสียงพูดคุยยังดังออกไปหลายลี้จนผู้คนได้ยินกันแทบทั้งหมด ป้ายแรกของพวกเสี่ยวเหยียนก็คือเมืองเล็กๆที่ชื่อว่าเมืองหมาห่วงนี้เอง อย่างไรก็ต้องหาข่าวเกี่ยวกับแดนบรรพกาลหมาห่วงให้ได้มากที่สุดก่อนไม่เช่นนั้นการเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าอาจจะทำให้พวกเขานั้นได้รับกับความเสียหายที่ไม่อาจจะรับได้หลังจากมาถึงที่นี่เสี่ยวเหยียนก็ทำการหาที่พักในเมืองหมาห่วงให้กับพวกพ้องพักก่อนจากนั้นก็ออกไปสืบข่าวเกี่ยวกับดินแดนบรรพกาลหมาห่วงและสถานการณ์ตอนนี้หลังจากนั้น2 ชั่วโมงก็กลับมาสมทบกับพวกชายรินเพื่อดูว่าข่าวกองที่ได้มานั้นเหมือนกันหรือเปล่าเป็นอย่างไรบ้างเสี่ยวเหยียนตอนนี้มีใบหน้าตึงเครียดชายรินก็เลยเอ่ยถามขึ้น เฮ้ยเสี่ยวเหยียนถอนหายใจออกมาตอนนี้เขาเองเนี่ยเครียดมากเท่าที่สืบข่าวมากลุ่มคนที่เข้าแดนบรรพกาลหมาข่วงก่อนหน้านี้ดูเหมือนจะตายเกลี้ยงในจำนวนนั้นยังมีผู้แก่งกล้าระดับเซียนพยุทธ์หลายคนด้วย พอได้ยินคำพูดเสี่ยวเหยียนคนอื่นเองก็มีใบหน้าเปลี่ยนไปตายหมดเลยงั้นหรือ ที่นั่นหาหรือโหดถึงขั้นนี้จริงหรือถ้าเป็นแบบนั้นจะทำอย่างไรดีเสี่ยวเอี้ยเซียนพูดขึ้นพรุ่งนี้จะมีผู้แก่งกล้ากลุ่มหนึ่งเข้าไปพวกเราตามหลังคนกลุ่มนี้แล้วกันแดนบรรพกาลหมาข่วงถูกยกให้เป็นเขตห่วงห้ามของมนุษย์แสดงว่าไม่ใช่สถานที่ที่ประเสริฐอันใดติดตามด้านหลังคนอื่นสำรวจสถานการณ์ดูก่อนเสี่ยวเหยียนเคาะนิ้วกับพื้นโต๊ะแดนบรรพกาลหมาข่วงต้องมีจุดที่พิสดารมากใครจะเข้าไปถึงส่วนลึกให้ได้จำต้องรักษาความเยือกเย็นตลอดเวลาและความประมาทใดๆล้วนจะส่งผลให้ย่อยยับอับปางทั้งคณะและค่าเสียหายระดับนี้เขาจ่ายไม่ไหวจริงๆดังนั้นทุกอย่างทุกย่างก้าวต้องระวังยิ่งกว่าระวังเพื่อไม่ให้เกิดความสูญเสียขึ้นภายในคณะของเขา โอเคครับเจอกันในคลิปหน้าขอบครับ